สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมพ์มาดาชนะโยธา เลขที่ ยี่สิบห้า ม สามทับสิบสอง ค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องเห็นแก่ลูกค่ะ เป็นเรื่องของดิฉันเอง เกี่ยวกับแม่ของดิฉันค่ะ แม่ของดิฉันเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ แต่เวลาที่ดิฉันขออะไรจากแม่ไปแม่ก็จะหาให้ตลอดค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้หรอกว่าแม่ทำงานหนักแค่ไหนก็เพิ่งมารู้ค่ะ เวลาขออะไรไปแม่ก็จะหาให้ตลอดค่ะ ถ้าหาไม่ได้แม่ก็จะหยิบยืมจากคนนั้นคนนู้นที แต่ว่าแม่ก็จะพยายามหาให้ค่ะ ดิฉันไม่รู้ ไม่รู้ถึงความยากลำบากของแม่ค่ะ ก็เพิ่งมารู้หลังจากที่แม่เสียค่ะ เพราะว่าแม่พักผ่อนน้อย แม่ทำงานแค่เกือบทั้งวันค่ะ ได้พักแค่แป๊บเดียว ก็ต้องไปทำงานต่อ แล้วแม่ก็กินข้าวน้อย แม่มาหาดิฉันแค่ไม่กี่ครั้งเองค่ะ จะมาแค่วันสำคัญสำคัญ เพราะว่าแม่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ดิฉันอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ แม่บอกว่าแม่ทำงานหนักก็เพราะว่าอยากให้ดิฉันมีความเป็นอยู่ที่ดี อยากให้ดิฉันมีการศึกษาที่ดี ดิฉันก็เสียใจมากๆที่ยังไม่ได้ตอบแทนพระคุณอะไรแม่เลย ยังไม่ได้เลี้ยงแม่เลย ก็เสียใจมากๆค่ะ จนได้มารู้ว่าที่แม่ทำงานหนักก็เพราะว่าแม่ทำเพื่อเรา เราอยากได้อะไรแม่ก็หาให้ตลอดค่ะ สุดท้ายนี้ก็จะเป็นคนดี แล้วก็เป็นคนที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีอนาคตที่ดีค่ะ มีการศึกษาที่ดี ทำให้มีครอบครัวที่ดี จะเลี้ยงพ่อค่ะ แล้วก็จะเป็นคนดีของสังคมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ